ตอนนี้นะครับเฮียอยู่ที่สวนดอกไม้เคลเคนฮอปที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับ เมืองนี้เป็นเมืองดอกไม้และเป็นเมืองที่ส่งออกดอกไม้เยอะที่สุดในโลกนี้นะครับ มาดูนะว่าคนสมัยก่อนนะ ถ้ามาที่สวนดอกไม้แล้วจะเลอะใช่ไหมครับ เขาก็เลยคิดว้าว
For you.
รองเท้าไม้ ดูที่เท้านะฮะดูที่เท้าพี่เขานะ
Okay. Okay.
เป็นช่างไม้แล้วก็เป็นรองเท้าไม้นะฮะดูเครื่องที่เขาทำนะครับ
Hout. Deze.
Wood.
Wood.
What kind of wood is
Birch or pine or
Oak.
Oak. What kind of wood?
What is, I don't know. Nee. Het is,
ดูเครื่องมือที่เขาใช้นะ
Dit is bij de Action. Ja.
มา
Zo.
In May, they're coming a girl from India for house. It's
เขาทอผ้าจากขนสัตว์นะครับ เพื่อใช้ห่มนี่โอ้
This thing is very famous in India also. Yeah, also.
But the design is different.
Okay.
Nou, succes vandaag.
Kijk.
ความสวยงามจากธรรมชาติลงตัวที่สุดนะครับเนเธอร์แลนด์บรรยากาศนะครับ อากาศดี เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำรองเท้าไม้นะครับลูกมาว้าวน้องเกดนี่ ตั้งแต่ไม้ท่อนแรกนะลูกนี่ ปรับทรง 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 จนมาเป็นรองเท้า ว้าว สุดยอดมากเลยอะดูนะลูก นี่ ใช้ไม้เป็นท่อนๆนะครับ แล้วก็ค่อยๆ ตัดตัดตัดนะครับ แล้วก็ใช้แค่วิธีการแซะ โอ้เอาดูที่เขาใส่ดิลูก ว้าว ว้าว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 
ไม่ง่ายนะ
ภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ ว้าว
How do you know how deep to do it?
แต่ก็ทำแป๊บเดียวนะ ซินเดอเรลล่าตามหารองเท้าไม้